สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวลงทุนรอบโลกโดย สิบแปด มีนาคมครับผมก็ต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีอาการที่เรียกว่าแถลงข่าวนะครับผมก็เป็นเรื่องของทางไบเดนนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการแถลงข่าวเรื่องอำนาจข้อตกลงการเจรจาเล็กๆน้อยๆนะครับผมกับเรื่องของอัปเดตความคืบหน้าของทางรัสเซียยูเครนนะครับเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับมีข่าวเกี่ยวกับน้ำมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีเรื่องของเซี่ยงไฮ้นะครับผมจีนประกาศล็อกดาวน์นะครับผมอีกแล้วนะครับผมประเด็นโควิดนะครับผมอาจจะทำให้โลกนะครับผมชะลอตัวลงนะครับสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตตารางเศรษฐกิจนะครับเป็นเงินเฟ้อ พี ซี อี ของสหรัฐครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของการจ้างงานนะครับผม non-farm กับพวกเกี่ยวตำแหน่งเปิดงานนะครับเอาล่ะผมขออนุญาตเริ่มต้นกันที่อัปเดตภาพตลาดก่อนนะครับผม อัปเดตภาพโอเคอัปเดตภาพตลาดเบื้องต้นนะครับตอนนี้ทิศทาง fund flow นะครับผมผมสังเกตจาก ยู เอส Yield สีเทาด้านล่างนี้นะครับที่ยังปรับตัวขึ้นนะครับไอเนี่ยยิ่งขึ้นแปลว่ายิ่งขายหุ้นนะครับเริ่มนิ่งๆทรงๆและไม่ได้วิ่งกันเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนอาทิตย์ก่อนนะครับคริปโตครับผม Bitcoin Ethereum ไป สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับผมเริ่มสะสมทรงโอเคทรงสวยขึ้นนะครับผมในขณะที่อีกตัวนึงที่น่าสนโดดลงนะครับผมจากประเด็นเรื่องหุ้นจีนล็อกดาวน์นะครับทีนี้ถ้าเราดูภาพรายสัปดาห์ครับรายสัปดาห์แล้วตลาดหุ้นเริ่มทรงๆเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับโมเมนตัมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มลดลงแล้วนะครับในขณะที่ทองคำกับไม่มีอะไรสู้กับพี่ ยู เจ เราได้อีกแล้วนะครับขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วนะที่ผมเห็นเมื่อเช้านะครับข่าวนะครับผมเช้าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมานะครับไบเดนนะครับประธานาธิบดีไบเดนได้ออกมาแถลงนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับมุมประธานาธิบดีรัสเซียคนปัจจุบันนะครับผมเป็นชายที่ไม่ควรอยู่ในอำนาจเฮ้ยตกใจกันหมดเลยนะครับว่าอ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าจะเข้าไปแทรกแซงการเมืองแบบนั้นรัฐบาลสหรัฐการเมืองภายในรัสเซียแต่อย่างใดนะครับหมายถึงว่าไม่ควรมีอำนาจในการประกาศสงครามแบบตามการฝั่งยูเครนนะครับผมยูเครนเนี่ยเริ่มนะครับที่จะมีข้อตกลงที่แบบเป็นลูฮันส์กับโดเนสนะครับผมเริ่มยินยอมนะครับผมแล้วก็เรื่องของ เริ่มที่จะยินยอมพอตามสถานการณ์นะครับผมจริงๆสถานการณ์ในในรัสเซียยูเครนนะครับที่ที่ผ่านมานะครับผมรัสเซียนะฮะได้มีการยิงขีปนาวุธนะครับผม missile ขนาดใหญ่นะครับเมื่อเช้าผมนั่งดูกับคลังน้ำมันคลังโลจิสติกนะครับผมพวกเส้นทางลำเลียงเสบียงกองทัพอะที่บริเวณชายแดนโปแลนด์ภาพมันเริ่มมาทางนี้นะฮะคือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนเนี่ยมองว่ารัสเซียเนี่ยตั้งใจในขณะที่นะครับผมการโจมตีภาพล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลทางฝั่งตอนนี้เหมือนจะเริ่มโฟกัสเอาที่เมืองซีกตะวันออกมากขึ้นนะครับผมเริ่มที่ไม่ได้โจมตีการโจมตีรัสเซียแต่ที่เริ่มมีการที่รัสเซียเริ่มโจมตียูเครนกันนะครับผม โอเคอันนั้นคือภาพของทางยุโรปเนี่ยเริ่มเบรกๆชะลอชะลอเลยนะทั้งฝรั่งเศสเองครับทั้งอังกฤษเองก็บอกเออหามันเพิ่มขึ้นสินะอย่าทำตัวแบบนั้นนะครับผมทีนี้อันนั้นคือประเด็นของทางฝั่งรัสเซียยูเครนนะครับผมจริงๆยูเครนเครนนะครับเขาพยายามร้องขอนะครับว่าอยากได้ support พวกยานยนต์ heavy armor นะครับผมรถถังเครื่องบินต้านเครื่องบินนะครับผมเขาต้องการอาวุธที่ขนาดใหญ่มากขึ้นในการต่อต้านรัสเซียนะครับสิ่งที่ได้มาต่อมานะครับทีนี้ประเด็นต่อมาครับผมเรื่องของน้ำมันนะครับอันนี้ผมจะเน้นประเด็นน้ำมันเพิ่มเติมหน่อยนะครับผมน้ำมันกลุ่มจีนนะครับจีนนะครับผมมีประเด็นออกมาเรื่องการสั่งล็อกดาวน์นะครับผมคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจน่าจะน่าจะมีการช้าลงนะครับผมนะฮะเรื่องนี้นะครับตอนนี้เท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยก็เป็นการสั่งล็อกดาวน์ครับผม ในขณะที่นะครับประเทศที่สองนะครับซาอุดิอาระเบียเขาจะไม่มีการอย่ามาโทษเขาละกันถ้าเขาไม่สามารถผลิตน้ำมันเข้าสู่ตลาดโลกได้หลังจากที่มีกระบวนฐานกำลังการผลิตของน้ำมันนะครับผมในซาอุดิอาระเบียมากขึ้นนะครับผมจริงๆซาอุเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เองก็ไม่ได้อยากผลิตเพิ่มอยู่แล้วการโจมตีของอิหร่านเนี่ยเลยยิ่งกลาย เลยกลายเป็นเหมือนว่าเชื้อไฟให้แบบเฮ้ยเป็นข้ออ้างได้ว่างั้นฉันไม่ผลิตน้ำมันเพิ่มแล้วกันนะครับโอเปกต่อ สี่แสนบาร์เรลต่อวันนะครับก็ยังไม่ได้มีการแนวโน้มที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มแต่อย่างใดแม้ว่าสถานการณ์น้ำมันตอนนี้จะขาดแคลนนะครับผมในขณะที่ทางฝั่งอิหร่านครับผมปาร์ตี้ที่สามนะครับจะต้องมีการหาข้อตกลงเจรจาการเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้อิหร่านเนี่ยสามารถส่งออกน้ำมันมาได้นะครับครับได้ให้ข่าวนะครับผมว่าเขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าข้อตกลงทางนิวเคลียร์เนี่ยจะเกิดสองเรื่องนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมคือข้อตกลงของทางสหรัฐเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยืนพื้นชัดเจนโอเคถูกไหมอิหร่านนะครับก็บอกว่าเฮ้ยแกต้องถอนองค์กรชื่อนี้นะครับออกเหมือนกันนะครับผมก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยการพูดคุยมาตลอด สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งผมทำให้ตลาดน้ำมันนะครับ supply ลดลงไปอีกสรุปภาพที่ผมกำลังจะบอกคือหนึ่งซาอุถ้าจะจบตรงเจรจาไม่ได้นะครับผลิตเพิ่มไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสามครับ โอเปก Plus นะครับก็ไม่ได้มีแผนจะเพิ่มกำลังก็น่าจะดีมาจำกัดแล้วนะครับส่วนอีกอันนึงที่ยังพอจะเป็นข่าวดีให้ชาว sell น้ำมันบ้างนะครับก็ข่าวดีนี้เป็นภาพระยะยาวมากๆนะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเอาข่าวนี้มาเล็ง short น้ำมันแต่อย่างใดประกาศลงทุนเพิ่ม สี่สิบถึงห้าสิบ billion นะครับผมในอุตสาหกรรมสำรวจน้ำมันมีการเพิ่มงบในการสนับสนุนผลิตน้ำมันเพิ่มนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านหยวนครับผมสำหรับการขุดเจาะน้ำมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด billion หยวนขออภัยนะเมื่อกี้อ่าน million นะครับผม เพื่อในการอุตสาหกรรมน้ำมันนี้นะครับการผลิตน้ำมันฝั่งจีนเนี่ยนะครับแผนคือจะผลิต สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมสำหรับแก๊สธรรมชาติในปีนี้นะครับ โอเคภาพตอนนี้เล็กน้อยนะครับผมคือเยเลนนะครับผมรัฐมนตรีปัจจุบันนะครับผมของสหรัฐนะฮะก็ได้ให้ข่าวนะครับว่าเฮ้ยเขาอาจจะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่อง supply chain เนี่ยมีปัญหาหนักข้อขึ้นได้นะนะครับผมกับข่าวเสริมที่สองปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตอีกนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีข่าวสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีข่าวเรื่องทำให้ตอนนี้ปัญหาพลังงานเนี่ยเริ่มที่จะผลิตได้ไม่เพียงพอนะครับเราจะเลยเราเลยเห็นนะครับภาพนี้สะท้อนมาเยนนะครับที่ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับคือตอนนี้มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของดอกสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเองก็อาจจะชะลอลงด้วยนะครับจากประเด็นเรื่องพลังงานที่ไม่เพียงพอนะครับกิจวันนี้นะครับผมวันนี้นะครับหกโมงเย็นนะครับจะมีความผันผวนในสกุลเงินปอนด์นะครับผมอังกฤษนะครับผมเรื่องของนายสำคัญจริงๆจะเป็นวันพฤหัสนะครับกับวันศุกร์นะครับผมวันพฤหัสจะมีข่าวเรื่องของ พี ซี อี คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนหน้าและ Non-Farm ครับผมคาดว่าจะมีการจัดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับตัวเลขเศรษฐกิจรอบนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะเป็นตัวเลขการประกาศสงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ครับรายการสรุปข่าวรอบโลกนะฮะก็จะจบลงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านครับสวัสดี